หลังจากผ่านพ้นในช่วงของการตรวจสอบคำร้องขอย้ายผ่านระบบ TRS ไปเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงของการประมวลผล และเริ่มมีการแจ้งผลการย้ายข้าราชการครู ที่ได้ยื่นคำร้องขอย้ายผ่านระบบ TRS กันแล้วค่ะ และวันนี้ทีม PR กคศ ได้พูดคุยกับคุณครูดวงฤทัย ลำใยจร ซึ่งถือว่าเป็นคนแรกที่ได้ย้ายผ่านระบบ TRS แถมคุณครูยังเพิ่งเป็นครูเต็มตัวมาหมาดๆ เพราะเพิ่งผ่านพ้นจากการเป็นครูผู้ช่วยได้เพียง 2 เดือนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวดวงฤทัย ลำใหญ่จรค่ะ ตอนนี้เป็นครูอยู่โรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยม รัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ สอนแนะแนวชั้นม.1 ม.4 แล้วก็ม.6 ค่ะ ครูบรรจุได้2 ปีกับ 4 เดือน แล้วก็เขียนย้ายแล้วก็ได้เลย ห่างจากบ้านประมาณ 14 กิโลค่ะ พ่อกับแม่ทำงานอยู่ที่ลพบุรีค่ะ ก็เลยเขียนย้ายกลับตามภูมิลำเนาบิดามารดาค่ะ ก็คือไม่เคยย้ายมาก่อนใช่ไหมคะ ก็เลยไม่รู้ว่าในรอบอื่นๆอ่ะเขาเตรียมเอกสารแบบไหน ก็เลย ใช้วิธีการถามจากพี่ๆในโรงเรียนที่เขียนย้ายเหมือนกัน แล้วก็จะดูเกณฑ์ว่าถ้าเราจะย้าย เราควรจะใส่อะไรแบบนี้ค่ะ ครูก็ต้องมา หาเอกสารพวก ตารางสอนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของครูอ่ะอายุงานน้อยค่ะ ตอนแรกที่หาข้อมูลก็เขวนิดนึงค่ะว่าเราจะต้องใส่แบบทั้งหมดเลยไหม หรือว่าเราใส่แค่1 ปีการศึกษา แต่ก็ตัดสินใจใส่ไป1 ปี ก็จะเจอช่วงวันสุดท้ายอะค่ะที่ส่งเอกสารเข้าไปในระบบแล้ว แต่ว่าต้องมีแก้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือวันนั้นวันสุดท้ายแล้วที่ระบบจะปิด ครูเข้าตั้งแต่เช้าเลยค่ะ วันนั้นอะมีโรงเรียนมีกิจกรรมที่จะต้องออกไปข้างนอกเลยค่ะ ครูเดินถือ โทรศัพท์อะค่ะ เพื่อที่จะทำเอกสารแทบจะตลอดทั้งวันเลยค่ะ ในช่วงที่มีเวลาว่าง ก็จะพยายามเข้าค่ะ ช่วงแรกค่ะที่รู้ตอนนั้นกำลังเข้าประชุมอยู่ค่ะ ก็อยากกรี๊ดออกมาแต่กรี๊ดไม่ได้ เกรงใจคนอื่นเขา แต่จริงๆแล้วคุณแม่รู้ข่าวก่อนตัวครูเองอีกค่ะ น้องที่บ้านค่ะเขา เหมือนเขาแชร์มาใน Facebook แล้วแม่เขาเห็นก่อนค่ะ ระบบเนี้ย จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการเดินทางที่จะไปเขตค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถเข้าไปทำได้ด้วยตัวเองเลย ไปเขตอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีแบบลืมอันนี้เราต้องกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขตกับโรงเรียนก็อาจจะไกลกัน แต่ถ้าใน TRS ก็คือ เข้าไปแก้ไขได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ย้ายนะคะครูจะบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ มันจะมีรอบอื่นๆอีก ค่ะ ที่จะแบบให้เราสามารถได้ไป ก็ถ้าเราเขียนตามเกณฑ์ โรงเรียนมีตำแหน่งว่าง ยังไงก็อาจจะได้ไปค่ะ อย่างของครูเนี่ยมีตำแหน่งว่าง แล้วครูก็เขียนตาม ทุกอย่างก็ได้ไปเลย ไม่ได้ไปติดต่อโรงเรียนหรือว่าอะไรไว้ก่อนด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ที่ได้เสนอนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่นค่ะ โดยการย้ายผ่านระบบ TRS นะคะ
ขอขอบคุณนะคะ ที่ทำระบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้มัน ย้ายได้ง่ายมากขึ้น ได้รู้ตำแหน่งได้ง่ายมากขึ้นว่าโรงเรียนไหนที่เราอยากไปมีตำแหน่งก็ขอบคุณทีมงานกคศนะคะ ที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ คอยตอบคำถามต่างๆเลยนะคะ ที่แบบมีคนถามอะไรหรือว่าทั้งเป็นการที่สรุปเรื่องราวเป็น เอกสารมาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เราได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เห็นความทุ่มเทนะคะ ที่ทำให้ค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
และคุณครูยังได้ฝากขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่สพม.ลพบุรี ที่ช่วยทำให้การย้ายครั้งนี้รู้ผลได้อย่างรวดเร็วทันใจด้วยนะคะ